สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast เหมือนเช่นเคยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มิวเนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องของ Summer นะคะ หรือว่าปิดเทอมใหญ่นั่นเอง เมื่อถึงปิดเทอมใหญ่ทีไรนะคะ ก็จะมีเด็กบางส่วนเนี่ยหาสถานที่ไปเที่ยวกับครอบครัว บางส่วนก็อาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ หรืออีกส่วนเนี่ยก็ไป Summer Course ที่ต่างประเทศค่ะ ซึ่งดูเหมือนกิจกรรมอย่างหลังเนี่ยจะดูเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ จะมีใครรู้ไหมคะว่า Summer Course เนี่ยเขามีมาเป็น หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ ซึ่ง Summer Course เนี่ยก็มีอยู่เกือบทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ มิวเนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ ว่าทำไมคนถึงชอบไป Summer Course ในช่วงปิดเทอม มันมีดีอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไม Summer Course ถึงได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน จริงๆแล้วนะคะ การไป Summer Course ของเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนเนี่ยก็อยากไปเรียนเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะของตัวเอง บางคนอยากจะลองไปใช้ชีวิต boarding school รวมถึงไปเก็บประสบการณ์ การเรียนรู้วัฒนธรรม เจอสังคมใหม่ๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนก็ตามนะคะ การไป Summer Course เนี่ยก็มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยค่ะ Summer Course เนี่ยเขาก็มีอยู่หลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Academic Academic เนี่ยก็จะสอนในเรื่องของ Math Science นะคะ ที่เสริมพัฒนาความรู้น้องๆช่วงปิดเทอมค่ะ หรือว่าจะเป็นด้าน English นะคะ ที่ฝึกทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษจากสภาพแวดล้อมจริงค่ะ ก็จะทำให้น้องๆสามารถเรียนรู้ภาษาได้ดีแล้วก็เร็วยิ่งขึ้น อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านของ Life Skill นะคะ ฝึกทักษะชีวิตที่สำคัญในอนาคตและด้านสุดท้ายนะคะจะเป็นด้านเกี่ยวกับ Career Pathway ค่ะ โฟกัสถึงอนาคต สาขาอาชีพที่น้องๆสนใจจะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย การไปเข้าคอร์สเจาะลึกวิชาที่สนใจเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่ม passion ให้กับน้องๆมากขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูประโยชน์กันแบบเจาะลึกบ้างนะคะ ว่าการไป Summer Course เนี่ย น้องๆจะได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ พัฒนาพื้นฐานความรู้ค่ะ Summer Course นะคะ หลายๆคอร์สที่เกิดขึ้นเนี่ย จุดประสงค์ส่วนใหญ่มันก็คือเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นในอนาคตให้กับน้องๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้องคนไหนนะคะที่ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ การไปเรียน Summer ภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศเนี่ย น้องๆก็จะได้เจอสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เต็มไปด้วยเจ้าของภาษา มันก็จะเป็นสถานการณ์บังคับนะคะ ที่ทำให้น้องๆจะต้องใช้ภาษาอังกฤษวิธีการนี้นะคะ มันก็เป็นการช่วยพัฒนาให้เราเนี่ยได้ใช้ภาษาได้เร็วมากขึ้น นอกจากเรื่องของด้าน academic แล้วนะคะ ก็ยังมีคอร์สนะคะที่สอนเกี่ยวกับ skill ต่างๆที่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่น skill leadership skill communication skill debating และ skill discussion ค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นอกจากเรียนทางด้าน academic แล้วเนี่ย ในคอร์สนะคะ ก็ยังมีพาไปเที่ยวรอบเมืองนะคะ พาไปดู museum ต่างๆอีกด้วยค่ะ ข้อสองนะคะ สูญเสียการเรียนรู้ช่วงปิดเทอมค่ะ มีใครเป็นบ้างไหมคะ พอเปิดเทอมมาทีไรเนี่ย ก็จะลืมเรื่องที่เรียนไปในเทอมที่แล้ว หรือระดับการเรียนเนี่ยมันถดถอยลง นั่นมันก็เป็นผลมาจากการที่เรานะคะ ห่างหายจากการเรียนไปนั่นเอง ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้น้องๆไม่สูญเสียการเรียนรู้ช่วงปิดเทอมนะคะ การไปเรียนซัมเมอร์คอร์สในช่วงปิดเทอม มันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ มีการพัฒนาเรื่องของการเรียนอยู่ตลอดเวลา น้องๆอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าการไปเรียนซัมเมอร์คอร์สเนี่ยมันจะต้องไปเรียนอย่างเดียวแน่ๆ อย่างที่บอกไปนะคะว่าการไปซัมเมอร์คอร์สเนี่ยแต่ละคอร์สเขาก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน เขามีกิจกรรม มีช่วงเวลาที่ให้น้องๆสามารถ relax ได้นะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองศึกษา schedule ของซัมเมอร์คอร์สแล้วก็ค่อยสมัครก็ได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ โฟกัสในวิชาที่สนใจ ในการเรียนนะคะ ปกติเนี่ยน้องๆก็ต้องเรียนหลากหลายวิชาในโรงเรียน ไหนจะมีการทำการบ้าน ทำรายงาน ทำให้บางทีเราไม่มีเวลาที่จะค้นหาตัวเองว่าเราเนี่ยชอบเรียนวิชาไหน หรือมี passion เกี่ยวกับอะไร การไปซัมเมอร์คอร์สในช่วงปิดเทอมนะคะ มันก็อาจจะช่วยหาคำตอบให้ได้ค่ะเพราะ Summer Course บางอันนะคะ เขาก็จะมีให้ไปแบบ Career Pathway ค่ะ ที่เฉพาะเจาะจงในสาขาวิชาที่สนใจ บางทีถ้าเราเนี่ยมีความชอบหลายๆอย่างนะคะ การเลือกไป Summer Course ที่เจาะจงในสาขาวิชาเฉพาะเนี่ย มันก็จะทำให้น้องๆได้รู้จักตัวเอง และสาขาอาชีพนั้นมากขึ้น เราก็จะได้รู้ด้วยว่าเราเนี่ยได้ชอบมันจริงๆไหม และข้อที่สี่นะคะ ขยายขอบข่ายองค์ความรู้ค่ะ การไปเข้าร่วม Summer Course ในช่วงปิดเทอมนะคะ นอกจากน้องๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมในส่วนของด้านวิชาการแล้วเนี่ย น้องๆยังได้เรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ในต่างประเทศ ได้รู้วิธีการเรียนการสอนของเขา การไปซัมเมอร์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการ เอ่อ ทดลองใช้ชีวิตที่ห่างไกลจากบ้านเนาะ ต้องเรียนรู้ทุกๆอย่างช่วยเหลือตัวเองให้เป็น ได้เพื่อนใหม่ๆ รู้จักคนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยน้องๆได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายกว่าที่ตัวเองคิดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการไปซัมเมอร์นะคะในช่วงปิดเทอมมันก็เป็นเหมือนการเปิดโลกใบใหม่ให้กับน้องๆให้กว้างขึ้นค่ะ น้องๆจะได้รู้จักวัฒนธรรมจากเพื่อนหลากหลายประเทศ ได้รับประสบการณ์ที่หาจากที่ไหนไม่ได้นะคะ เพราะนอกจากจะได้ความรู้แล้วมันก็ยังเป็นการสร้างความทรงจำหรือประสบการณ์ที่ดีในชีวิตช่วงวัยเรียนของน้องๆได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ The Bloom ต้องขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่ติดตามและรับฟังสวัสดีค่ะ